Hi Hi Creamy in Germany นะคะ ทักทายจากประเทศเยอรมนีนะคะ วันนี้ก็เพิ่งมีเวลาว่างมาทำ YouTube นะคะ ก็ทักทายสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ วันนี้ครีมจะพามาทำแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองนะ วันนี้ได้หน่อไม้ดองมาจากร้านเอเชียนะคะ เป็นหน่อไม้สำเร็จรูปมาประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวครีมจะเอามาล้างนะคะ แล้วก็มาต้มใส่แบบว่าต้มเหมือนบ้านต่างจังหวัดบ้านเรานะไม่ใส่กะทินะทุกคน ก็จะใส่แค่ ตะไคร้กับหอมแดงแล้วก็พริกแห้งนะคะ แค่นั้นนะคะจบแล้วก็ครีมเป็นคนไม่ได้กินปลาร้านะทุกคนก็ไม่จำเป็นต้องใส่ปลาร้านะคะ ทุกคนก็ทำตามรสชาติที่ตัวเองชอบนะคะตามไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงกันกินเนาะ ครีมหั่นตะไคร้4ต้นนะคะ แล้วนะคะก็จะมาตำนะคะ แล้วก็มีหอมแดงนะคะ แล้วครีมก็จะใส่พริกแห้งด้วยนะคะ พริกแห้งเอามาจากเมืองไทยก็เหลือแค่นี้แล้วทุกคน แต่ไม่เป็นไรค่ะพริกแห้งอยู่ที่นี่หาซื้อง่ายอยู่ค่ะไม่เป็นไร อ่ะตำตะไคร้ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เกลือไป1ช้อนชานะคะ แล้วค่อยไปปรุงเอาเวลาเราทำกับข้าวเนาะ ไม่ได้ทำกับข้าวมานานเลยทุกคนเพิ่งมีเวลาว่างมาทำวิดีโอยาวนะ ส่วนมากก็ทำแต่ วิดีโอสั้นนะคะ ลงในYouTube นะคะ ตอนนี้ครีมก็มีเพื่อนทั้งหมด 752 คนแล้วนะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจและก็ฝากกดติดตามครีมด้วยนะครีมก็เปลี่ยนชื่อจากสบายดีเยอรมนี by Creamy นะคะมันยาวไปนะ เวลาเขา search หามันหายากนะคะครีมก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นCreamy in Germany นะคะมันง่ายกว่านะคะเนาะ มัน search หาง่ายด้วยค่ะ เวลาเราไปตั้งชื่อยาวๆเสร็จอะคนหาไม่เจออีกกลายเป็นว่าเขาไม่ได้ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากดูนะทุกคนเขาหาชื่อเราไม่เจอนะทุกคน เนาะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวอีกรอบนึงนะคะครีมก็ไม่ได้ทำนานเลยค่ะ หายไปนานเลยนะทุกคน หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ ทุกคน ก็ใครคิดถึงก็มาดูวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ มาทำแกงหน่อไม้ ดองใส่ไก่นะคะ หน่อไม้ดองก็อาจจะไม่เหมือนบ้านเรานะทุกคนเพราะมันเป็นของเวียดนามมาเวียดนามประมาณนี้แหละ อยู่ต่างประเทศนะคะ ทุกคนหาได้ไม่เหมือนบ้านเรานะแต่มันทดแทนกันได้ค่ะ อยู่ง่ายๆค่ะ ใครอยู่ยากก็ อดไปนะคะ ทุกคนของครีมมีก็ทำแค่นี้ค่ะ ใส่หอมแดงไปค่ะครีมใส่หอมแดงแบบหัวใหญ่นะ2หัวนะคะ เนาะ ตามรวมกันค่ะครกก็ ย้ายใหญ่นะคะ วิดีโอนี้เป็น EP ที่ 42 นะคะ ใครได้ดู EP ที่ 41 ก็มันเป็นวิดีโอแบบแนวตั้งนะทุกคนครีมปรับปรุงไม่ได้นะ ตอนนั้นที่ตัดต่อที่เมืองไทยนะคะ มันก็ได้แค่นั้นจริงๆค่ะ ก็ปล่อยเลยตามเลยนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ มาค่ะ ทีไม่มีใบแมงลักเนาะเสียดาย ถ้ามีใบแมงลักนี่ก็อร่อยไปเลยนะคะ ใส่พริกแห้งค่ะ กินเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะ เยอะๆไปเลยค่ะ ช่วงนี้หนาวนะทุกคน แต่ช่วงนี้มีแดดนะคะ ทุกคนก็พากันเดินออกไปเดินเล่นบ่อยๆนะคะ ถ้ามีแดดก็พากันเดินออกไปเล่นนะคะ แต่วันไหนหนาวๆนี่ก็อยู่แต่ในบ้านนะ ไม่ได้ออกไปไหนนะ เผ็ดพอไหมเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้คิงจะไปตลาดไปในเมืองนะคะ เผื่อได้ถ่ายวิดีโอมาให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ในเมืองข้างนอกมันไม่ค่อยสวยค่ะ ต้นมงใบไม้มันไม่เขียวนะคะ มันจำศีลนะคะ โคกมันใหญ่เกินไปค่ะ <laughs> ตามพอหยาบๆนะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แค่นี้พอนะคะ พริกแห้ง มาจากเมืองไทยเหลือแค่นี้ค่ะ มาหั่นไก่กันค่ะ ไก่คิงก็จะใช้น่องประมาณนี้นะคะทุกคน คิงก็จะหั่นให้มันเป็นท่อนๆนะ หามีแบบสับเหมือนบ้านเราไม่มีนะทุกคน หั่นได้ประมาณนี้นะทุกคน <laughs> มาล้างอะไรนะ หน่อไม้ หน่อไม้ดองนะคะ ล้างน้ำร้อนนะคะ ยังอะไร โทรศัพท์ คิดว่าปีนี้นะคะหน้าร้อน ไม่ใช่หน้าร้อน หน้าหนาว ไม่ค่อยหนาวนานนะคะ ทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่าหิมะตกก็ตกนิดเดียวเองค่ะ ไม่ได้ตกนานนะคะ สำหรับเมืองที่คิมอยู่เนาะ อุปกรณ์เตรียมแล้วค่ะพร้อมค่ะครีมจะใช้หม้อรุ่นนี้นะคะทุกคน มาเราจะมาคั่วพริกก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ พริกเยอะขนาดนี้เลยนะ ครีมจะใส่น้ำเอาไว้น้ำล้างครกเนาะ เอาไว้ใส่ให้ในหม้อค่ะ ผัดกันค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะทุกคนไม่ต้องใช้เปิดไฟแรงนะ คั่วไปก่อนเลยนะคะ อยู่ต่างประเทศนะมันจะมีอารมณ์อยากกินแบบว่าอาหารเหมือนบ้านเรานะคะทุกคน วันไหนไม่อยากทำอะไรก็ไข่เจียวค่ะกับข้าวร้อนๆนะคะ เมื่อวานคิมทำผัดกะเพราไปแล้วนะว่าจะถ่ายวิดีโอก็ ทำผัดกะเพราลงวิดีโอบ่อยมากค่ะ อาหารนี่ก็สามีขอมาบ่อยๆกับผัดกะเพรานะ สามีถามว่าตั้งแต่กลับมาจากเมืองไทยเธอยังไม่ทำวิดีโอ YouTube เลยนะ คิมบอกว่าคิม มีอารมณ์ยังไม่มีอารมณ์ทำอ่ะทุกคนอาจจะมีความรู้สึกนี้นะทุกคนว่า วันวันหนึ่งแบบ อยู่วันใดวันหนึ่งขึ้นมาแล้วมันไม่มีอารมณ์ที่จะทำอะไรเลยนะทุกคน ไม่อยากจะลงคลิปนะคะไม่อยากจะทำโน่นทำนี่เลยค่ะทุกคน แล้วฟีลเหมือนนอยตัวเองด้วยนะว่าเออทำไมฉันถึงไม่ทำมันเนี่ยใส่ไก่ลงไปผัดแล้วนะทุกคน แล้วช่วงนี้ YouTube ก็ไม่ดันคลิปด้วยนะทุกคน หรือว่าอยู่ที่ฝีมือเราด้วยแหละไม่เป็นไรเราก็ทำไปเรื่อยๆค่ะไม่ต้องรีบนะคะทุกคน ใส่ใบมะกรูดนะคะ ทีมไม่ได้ใบมะกรูดมาจากเมืองไทยเป็นใบมะกรูดอบแห้งนะคะ มานะคะ ใส่ไปเลยนะคะ แต่พรุ่งนี้จะไปร้านเอเชียจะไปซื้อแบบ <coughs> อันสดๆมาค่ะ แบบแห้งๆมันไม่ค่อยหอมค่ะ ใส่หน่อไม้ไปค่ะ ถ้าใครทานปลาร้าก็ใส่ปลาร้า <coughs> ไปผัดกับไก่เลยนะคะ ให้มันหอมๆ แล้วก็ใส่น้ำล้างครกไปเลยค่ะ ใส่น้ำพอท่วมไก่นะคะ ถ้าน้ำน้อยไปก็ค่อยเติมนะคะ ระหว่างที่เรารอไก่สุกนะคะ แล้วก็มาหั่นต้นกระเทียมนะคะ ต้นหอมไม่ใช่ต้นกระเทียม ไก่สุกแล้วก็เราก็ปรุงแค่น้ำปลานะคะ แล้วก็ผงนัวแค่นั้นนะคะ คิมไม่มีผงชูรสนะคะคิมก็จะใส่ผงรสดีเอาเนาะ ทดแทนกันได้ค่ะ ได้แค่นี้นะคะ รอไก่สุกนะคะ แล้วก็ปรุงกับน้ำปลาแล้วก็ผงรสดีแค่นั้นนะคะ ไปเมืองไทยมาเมื่อกี้นะคะ ได้ รสดีมาหลายห่ออยู่นะคะทุกคนแต่แบ่งเพื่อนคนไทยไปด้วยนะคะ ก็แบ่งๆกันไปนะคะเพราะว่าอยู่นี่รสดีราคาค่อนข้างจะแพงนะคะ ก็ใครกลับเมืองไทยเอารสดีมา ก็ดีค่ะ ไม่ต้องเอามาเยอะถามว่าซื้อที่นี่ได้ไหมมันก็ซื้อได้นะแต่ราคา ดูแล้วมัน ถ้าเราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ไม่ใส่ก็ได้นะแต่อาหารนะคะ อยากให้อะไรก็รสดีชูรสค่ะ <laughs> แต่ครีมก็ใช้แบบประหยัดประหยัดเลยนะทุกคน อันไหนที่ไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่เลยนะครีมก็เอามาแบ่งใส่กระปุกแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งใส่น้ำปลาเยอะนะคะ ทุกคนเพราะว่า อะไรนะ หน่อไม้เขาเปรี้ยวเค็มอยู่แล้วนะคะ ทุกคน ค่อยมาเติมเอาเนาะ ใส่ผงนัวไปนะ2ช้อนโต๊ะไป2ช้อนชาค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ ไม่แซ่บก็ค่อยมาปรุงเพิ่ม โอ้ยหอมพริกแกง ตะไคร้ หอมแดงนะคะ ถ้าน้ำน้อยก็ค่อยเติมนะคะทุกคน ชิมเบิร์ ดีนะคะไม่ใส่น้ำปลาเยอะไม่งั้นเค็มพอดีเลยค่ะ คิมจะใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ จะได้มีน้ำไว้เผื่อซดด้วยค่ะ ผงนัวไปอีกจักหน่อย รอให้ไก่มัน นิ่มๆนะคะ วันนี้คิงก็มาหน้าสดเลยนะทุกคนปกติวันไหนที่แต่งตัวสวยๆนะก็ไม่อยากจะทำอะไรเลยนะทุกคนมันรู้สึกเบื่อนะคะช่วงนี้เบื่อที่ทำอะไรแบบ ซ้ำๆเดิมๆนะคะกลายเป็นว่าคิมไม่ค่อยอยากจะทำ วิดีโอลง YouTube นะคะที่จริงไม่ใช่ว่าตัวเองไม่มีอะไรจะทำคือพอเราทำกับข้าวทุกๆวันนะแล้วมันเป็นช่วงของหน้าหนาวนะทุกคนคิมก็ไปออกไปข้างนอกไม่ค่อยได้นะคะทุกคนกลายเป็นว่าอยู่แต่ในบ้านด้วยแล้วออกไปทำธุระตอนเช้านะคะตอนนี้คิมเรียนจบแล้วนะทุกคนกลายเป็นว่าคิมอยากจะเรียนต่อนะรู้สึกว่าตัวเองดูไม่มีค่านะคะกลายเป็นว่าคิมอยากไปเรียนให้มันอีกระดับหนึ่งนะคะตอนนี้คิม ไปคุยกับรอโรงเรียนนะคะวันที่13นี้นะคะเพราะว่าอยู่ที่นี่ เราจะเดินไปโรงเรียนหรือว่าอยากไปเรียนเลยในวันนั้นเลยก็ไม่ได้นะเราต้องรอโรงเรียนอันนั้นอนุมัตินะด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าโรงเรียนสอนภาษาที่นี่เขตที่คิมอยู่ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีโรงเรียนเปิดสอนนะคะเพราะว่ามันมีเขาเปิดแค่ถึงระดับ B1 นะคะแล้วก็ B2 เขาไม่ค่อยอยากจะเปิดเลยนะทุกคนเพราะว่ามันไม่มีคนอยากจะเรียนนะเขตที่คิมอยู่นะแต่บางเขตที่เป็นเมืองใหญ่ๆนะมันมีนะคะแต่เขตที่เมืองที่คิมอยู่มันไม่มีนะกลายเป็นว่าคิมมองหาโรงเรียนค่อนข้างจะยากนะแต่ตอนนี้ก็อยากจะทำงาน สามีบอกว่าอยู่บ้านก็ได้ทำ YouTube ก็ได้นะคิมบอกว่าไม่ฉันอยากจะทำงานไปด้วยนะคะแล้วก็เรียนไปด้วยนะสามีก็ตามใจนะเลย ไปติดต่อกับโรงเรียนนี้นะคะแล้วก็จะรอให้เขาติดต่อกลับมาในวันที่13นี้นะคะ มารอดูผลว่าจะได้ไปเรียนหรือไม่นะคะมาชิมเบิงกันค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำปลาเพิ่มแล้วนะทุกคน จะรอแค่ไก่สุกเนาะ รอไก่สุกค่ะ ใส่ต้นหอมค่ะ พรุ่งนี้จะเข้าไปในเมืองนะทุกคนคิมอยากไปดูหมูยอนะคิมอยากกินยำหมูยอนะคะ แบบว่าเผ็ดๆเหมือนบ้านเราทำนะคะก็ ดูนะคะว่าจะได้มาไหมหมูยอนะคะแต่คิมไปดูในเพื่อนของใน TikTok นะคะเขาแนะนำคนที่อยู่อาศัยอยู่ที่เยอรมนีนะคะเป็นไส้กรอกเยอรมันนะคะแต่เขาเอามาดัดแปลงเป็น หมูยอบ้านเรานะเขาบอกว่าเอามาต้มแล้วเอามาใส่ก๋วยจั๊บยวนนะคะรสชาติดีมากๆเลยนะครีมบันทึกรูปภาพไว้แล้วนะแต่ครีมพรุ่งนี้ครีมไปหาที่อาดีดูนะคะว่ามันมีไหมแต่ถ้ามีครีมจะเอามาให้ดูนะว่า มันเป็นหน้าตาแบบไหนนะคะ ว่าอยู่นี่นะคะมันมีหาซื้อเหมือนบ้านเราหมูยอในเซเว่นก็ไม่มีนะคะทุกคนเราต้องเอามาประยุกต์และดัดแปลงเพื่อที่จะได้อยู่อาศัยอย่างมีความสุขนะคะการใช้ชีวิตหรือดำเนินชีวิต โดยที่เอาทุกอย่างที่เหมือนคนไทยมาบ้านเรานะคะ มันค่อนข้างจะอยู่ยากนะทุกคนเราต้องเอาอะไรมาประยุกต์ มันจะได้อยู่ง่ายนะกินง่ายนะคะ เอามาเล่าเรื่องการกลับไทยปีนี้นะคะทุกคนปีนี้คิงก็กลับ เดือนเดียวกันนะคะก็เดือนพฤศจิกายนนะคะแต่ปีนี้นะทุกคนเพื่อนของสามีอยากจะกลับด้วยนะคะเขาก็ให้เราจองตั๋วให้ด้วยนะคะก็ปีนี้ใครเจอคิมที่ไทยก็ไปเจอกันแล้วก็มาทักทายกันได้นะคะปีนี้ไม่รู้ยังไม่ตัดสินใจว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะแต่คือที่แน่นอนก็คือกรุงเทพกับบุรีรัมย์นะคะแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปสมุยอีกรอบไหมหรือว่ากินอยากจะไปเกาะช้างนะคะใครมีสถานที่แนะนำก็สามารถคอมเมนต์ มาใน ข้อความได้นะคะ เพราะว่าปีนี้เพื่อนของสามีไม่เคยไปเมืองไทยนะคะแล้วก็เป็นสาวชายโสดนะคะก็ นะคะ <laughs> เขาอยากไปเที่ยวเมืองไทยนะกินบอกว่าถ้าเธอไปคนเดียว มันไม่ปลอดภัยนะคะสำหรับ คนที่ยังไม่เคยไปเมืองไทยนะไอ้คำว่าที่ไม่ปลอดภัยไม่ใช่ว่าไปเที่ยวแล้วโดนปล้นจี้หรืออะไรนะคะทุกคนเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงนะทุกคนเพราะว่าอย่างที่รู้นะคะทุกคนมันก็ไม่ได้ว่าผู้หญิงไทยไม่ดีนะคะผู้หญิงไทยดีหลายๆคนหลายๆคนก็ไม่ดีนะคะมันมีทั้งดีและไม่ดีผสมปนเปไปนะมันอยู่ที่เพื่อนของเราด้วยนะว่าเขาอยากจะเจอแบบไหนนะแต่เพื่อนครีมเขาไปดูอะไรอยู่ไหมคะทุกคนไปดู YouTube ของสาวลาวนะเขาบอกว่าสาวลาวน่ารักมากๆนะคะครีมบอกว่า เธอมีเพื่อนเป็นคนไทยไปดูสาวลาวภาษาโอ้เนาะจะบอกไม่ใช่เขาบอกว่าเขาอยากไปเที่ยวลาวด้วยนะคะครีมก็โอเคงั้นก็เราวางแผนกันดีกว่านะว่าจะไปเที่ยวไหนดีนะคะ ใครมีสถานที่แนะนำในเมืองไทย แต่ไม่เอาเกาะสมุยนะทุกคนเพราะว่า ไม่เอาเกาะสมุยไม่เอาภูเก็ตไม่เอาพัทยานะคะสามจังหวัดนี้สามสถานที่นี้ครีมไม่อยากไปนะคะทุกคนก็ไปบ่อยแล้วนะคะก็แนะนำเข้ามาได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็รอไปกินข้าวกันได้เลยนะทุกคนน่าทานไหมคะ แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่นะคะสุดยอดไปเลยค่ะไม่มีใบแมงลักนะคะขาดอย่างเดียวนะคะถ้าไม่งั้นหอมไปทั่วจักรวาลนะคะน่าทานไหมคะทุกคนไปทานข้าวด้วยกันนะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนแกงหน่อไม้ใส่ไก่นะคะแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่นะคะก็ คิดถึงอาหารไทยก็ต้องทำกินเองนะคะทุกคนอยู่นี่หาซื้ออาหารไทยยากนะคะก็ต้องไปหาซื้อมาทำเองนะคะทุกคนจากคนที่ไม่เคยทำกับข้าวนะคะไม่ใช่ว่าไม่เคยทำกับข้าวทำนะคะแต่ไม่ได้ทำแบบเป็นกิจลักษณะนะคิงก็ทำกินเองเกือบซะทุกอย่างแล้วนะคะทุกคนก็นะคะไปทานข้าวด้วยกันนะคะคิงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มากดไลค์กดแชร์แล้วก็คิงขอฝากกดติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับ Creamy in Germany ด้วยนะคะคิงเปลี่ยนชื่อจากสบายดีเยอรมนี by Creamy นะคะคิงเป็น Creamy in Germany นะคะหาได้ง่ายๆเลยนะคะทุกคนก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ